เป็นองค์แรกนะครับของคอนเทนต์นี้ที่ผมจะเดินทางไปเช่าพระ เดี๋ยวเรากินกาแฟก่อน ผมจะพาไปเช่าพระเครื่องนะครับวันแรกที่ผมได้เดินทางไปแล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนี้ผมจะเช่าเป็นของคุณพ่อเที่ยงน่วมมานาซะส่วนใหญ่ที่แรกคือบิ๊กซีบางพลีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นพระแท้หรือเปล่า Let's go
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็จองมาตอนที่เขาเปิดจองเนาะ
ใช่ครับ
รุ่นนี้เขามีแบบว่ายันครบเลยนะพี่เนาะ
ใช่มันยันใหญ่
มีบัวมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผมเก็บไว้องค์หนึ่งตอนแรกผมว่าไม่ได้ไม่อยากปล่อยแล้วพี่มันมันช็อตไงก็เลยต้องตัดสินใจ
อ๋อ อันนี้พี่จำราคาจองได้ไหม สองพันไหม สองพันห้าไหม
สองนวะหรือเปล่าพี่สองพันห้าอันนี้มันพันห้าหรือเท่าไหร่ต้องไปดูใบพี่แต่ผมมีใบอยู่นะ
เฮ้ย พันห้าเองเหรอ
หกพัน
ไม่เกินหมื่นด้วยแต่ตอนนี้แม่งมีกำไรแบบ
ใช่ไม่ถึง ใช่ก็คือตอนแรกมันเงียบไปแล้วนะพี่
ถ้าอันนั้น ถ้าอันนั้นสองหมื่น อันนี้หมื่นหนึ่งสมมตินะสามหมื่นแล้วที่บ้านอีก
อืม นวะอันนั้นน่าจะไม่ถึงพันละประมาณนั้นนะพี่
ห้าพันไหม โอ้มีกำไรสามหมื่นกว่า
อืม
ลงทุนเจ็ดพันโอ้อันนี้ก็คือได้ราคานั้นเลยใช่ไหมเนาะ
เก้าพันพี่
โอเคพี่ก็ถือว่าหมายแรกจบไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาสีแดง ซึ่งพี่ก็บอกว่าพี่ก็จองมาตอนนั้นเนี่ยประมาณพันห้านี่ตัวเหรียญจะเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันว่าผมจะได้เช่าอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าได้ซื้อรูปใบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู กำลังรอพี่อีกหนึ่งท่านนะครับนัดกันที่วัดในก็คือมณฑปวิหารของคุณพ่อเที่ยงนะครับเมื่อกี้นำขนมเปี๊ยะไปถวายท่านนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่า อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ไปบ้านมีดีเนี่ยก็สามารถมาที่วัดในได้นะครับวัดในสองวิหารสมุทรปราการนะครับ ก็สามารถมากราบไหว้พ่อเที่ยงได้นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยพ่อป่องท่านอัญเชิญรูปหล่อของคุณพ่อเที่ยงมาประดิษฐานที่นี่นะครับแล้วก็ในนามวาระของงานหนึ่งร้อยแปดปีของท่านส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาไหว้ที่นี่ทั้งหมดนะครับเพราะรูปหล่อท่านอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้เช่าอะไรอีกนะครับพี่ก็บอกว่าประมาณสิบห้านาทีพี่เขาถึงจะถึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆว่า มีอะไรแปลกๆอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคครับ
อันนี้พี่ก็เป็นศิษย์บ้านมีดีเนาะ
ใช่ครับ
สักกับปู่
ไม่ได้สัก
อ๋อ เดี๋ยวนี้ราคาปี๊ดเลยนะ
ใช่ พวกยันแบบว่าทีพิเศษอ่ะ
ครับ
ก็หมื่นอ่ะ
อ๋อ หมื่นหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่หมื่นหนึ่งอ่ะที่เราคุยกันมา
ได้ครับเดี๋ยวผมโอนให้นะ
ได้
ครับ พี่ศิษย์บ้านมีดีเมตตาแบ่งปันให้ผมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอตัวเลยแล้วกัน
โอเค
ครับเงินเข้าเรียบร้อยนะพี่นะ
เรียบร้อยครับ
ครับผมครับ นี่ได้มาแล้ว ยันบัวเนี่ยที่ผมตัดสินใจเช่าเนี่ยในราคา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผมจะพูดสองมุมแล้วกันพี่ๆจะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นลักษณะแบบไหนนะครับสเต็ปของผมเนี่ยอย่างน้อยๆวันนี้ผมซื้อแพง หนึ่งหมื่น ข้อแรกคือขอให้สวยพอไม่เป็นไรซื้อแพงแต่ขอให้พระสวยพออย่างที่สองเนี่ยเราซื้อไปสะสมเราไม่ได้ว่าซื้อไปจะเอากำไรเลย ห้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้วิถีของการสะสมพระเครื่องเนี่ยเราต้องเล่นด้วยใจนะครับเราต้องเล่นด้วยความชอบอย่างน้อยๆเนี่ยผมคิดว่าผมลงทุน หนึ่งหมื่น เนี่ยขายขาดทุนสัก สองพัน นะครับก็ยังเหลือเงิน แปดพัน อันนี้คือวิถีของพระเครื่องในการสะสมนะครับแล้วด้วยรอบของยันบัวยันมหาลูดของเขาเนี่ยก็เริ่มมาแล้วนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับเป็นศิษย์พ่อเที่ยงเออเป็นศิษย์พ่อป่องนะครับซึ่งไปสักกับท่านพ่อป่องในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
ครับพี่ผมเข้ามาในซอย
อ่า วิ่งตรงมาเกือบสุดทางนะครับ แล้วเกือบสุดทางเลยแล้วมันจะมีอยู่ซอยเดียวที่มันมีกระจกมองทางกลมๆอ่ะ อ่าโอเค
ครับแป๊บหนึ่งนะพี่ โอ้ไม่หน่อยนะพี่
ตรงกลางก็เป็นไอ้ตรงแต่ตรงกลางนี่จะเป็นพ่อแก่พ่อแก่ไทยบ้าน
อืม
แต่ ข้างๆข้างๆปีกลงไป ห้าร้อยแปด แปดกรสามหน้าแปดกรสี่กรหาวแล้วก็บัวสิงบัวนาง แล้วก็ร้อย
โหพี่อันนี้ลายยุคต้นนะเนี่ย
ก็พี่แทงแต่ปีสามห้าไงก็พี่บอกว่าพี่แทงตอนที่บวช
ลายมือต้นๆเลยนะ
ใช่ตั้งแต่สมัยยังอาจารย์ยังฟิตอ่ะ ประมาณอาจารย์ก็สามสิบไปปลายสี่สิบต้นๆช่วงนั้นนะแกยังฟิตเลยขออะไรก็ได้ชั่วโมงนั้นนะ
หนุมานแปดกร
อ่าแล้วก็มีสี่กรข้างนี้
ก็ เจอพี่เขาในพี่ทักมาในเพจเนาะ
อ่าใช่แล้วเห็นเห็นน้องลงนั่นพี่ก็ตามเพจน้องดูเพจน้องอยู่เออก็โอเคอ่ะเห็นแล้วก็โอเคนิสัย
ครับ ครับ
คุยได้อะไรเงี้ยพี่ก็เลยโอเค ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วพี่ก็ถ่ายรูปมาเนาะก็คืออันนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ดอกนี้แหละ
โหหนักเนาะ
นะตะกั่ว
เป็นตะกั่วได้มายังไงนะ
เนี่ยสั่งสั่งอาจารย์คือ คือตอนนั้นน่ะที่ไปสักอยู่อ่ะที่เรากำลังขึ้นตำหนักที่สักตอนบวชอยู่นะแล้วเราก็เหมือนกับพาที่ไปเพื่อนกันที่ไปสักด้วยกันเขาก็อยากได้ ไอ้เข็มขัดไอ้เราก็อยากได้ นี่ก็เลยสั่งทิศถึกก่อนทิศถึกก็เป็นสัปเหร่ออยู่ข้างใน
อืม
อ่าบอกทิศถึกหาผ้าหาผ้าผีไตโหงให้หน่อย
อืม
อ่าแล้วทิศถึกเขาก็หาให้ นั่นแหละแล้วก็เอาไปให้อาจารย์ แล้วก็แล้วก็คือจดไปใครจะเอาอะไรก็จดไปมาว่าเอาเข็มขัดเอาเอาเข็มขัดก็วัดเอาเชือกวัดรอบเอวไปเชือกปอกแดงปอแดงสมัยก่อนนะ
โอ้ อืม
อ่าวัดไปอ่าใครเนี่ยผ้ามันผืนเดียวมันไม่พอไอพี่ก็พี่เพราะว่าพี่มัน พี่มันไม่ได้ตัวหลักพี่เหมือนคล้ายๆพ่วงกับเพื่อนเพราะเพราะผ้าเพื่อนเป็นคนเป็นคนหาเป็นคนให้ที่ถึกหาพระเพื่อนแล้วนะ
อืมอืม อืม อืม อืม
เออเราก็เลยได้แค่ตะกรุดดอกเดียวแต่เข็มขัดเราก็ไม่ได้
อืม
ประมาณนั้นเราก็ได้พวก
เป็นการเนาะ
อ่าเราก็ได้พวกรูปพวกรูปบูชารูปโหเสียดายมาก พี่
ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยพี่ชายมันติดยามันขโมยตอนนั้นพี่ศึกมาแล้วพี่ไม่อยู่บ้านไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาตามหาไม่เจอแต่รู้ว่าอยู่วัดใน
อืม
รู้ว่าเขาไปปล่อยไว้วัดในแต่อย่างว่าถ้าเราแจ้งตำรวจก็พี่แล้วก็เกมแต่ตอนนี้มันตายไปแล้วไอ้พวกที่มันเอาของพี่ตายไปหมดแล้ว
อืม อืม
หลานพี่พี่ชายพี่ที่ว่าติดยามันไปหมดแล้ว
ครับ ก็พี่บอกว่าไปให้อาจารย์ป่องท่านทำให้แหละ
ใช่
ขอในในยุคปีสามห้า
ใช่
แล้วก็ด้วยรอยสักอะไรอย่างนี้
ก็คือขึ้นคือคือขึ้นตำหนักขอไปขอเลย
อืม
ไม่ไม่ได้เช่าไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าเขาทำให้ใครแล้วเราไปไปไปขอเช่า คือท่านท่านตั้งใจคือเราขอท่านทำมาให้เราเลย คืออันนี้มันติดตัวพี่มาตั้งแต่นั้นตั้งแต่วันที่ได้มาอยู่กับพี่มาตลอด
อืม อืม
มันก็จะมีนิดๆหน่อยๆสภาพการใช้อายุงานอ่ะ
อืมอืม
อืมประมาณนั้น
โอ้
ก็น้องน้องก็ดูเอาเช็คเอา
ก็
ทำป่ะ
ทุกทุกอย่างมาเดิมแบบนี้ทั้งหมดด้วยทองด้วยอะไรทุกอย่างมาจาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่แค่แค่พี่มาเลี่ยมพลาสติก ตามสภาพเลย ส่วนที่มันจะดูสึกหรอไปก็ตามอายุของมัน
อืม
แล้วก็ตามสภาพที่พี่ใช้เพราะว่าตอนที่ใช้อ่ะตอนใหม่บวชอยู่อ่ะพระจะส่วนมากเอาประคตเย็บเป็นซิปแล้วก็ใส่ อ่ามันก็อาจจะมีอะไรบ้างเพราะนั่นแหละก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่สภาพพี่ก็ว่า
อืม
รักแล้วก็ยังแน่นนะ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่าถ้ามันจะไม่ไม่หลุดเลยมันก็คงเป็นของใหม่แหละนะเพราะนี่มันยุคต้นอ่ะเอาง่ายๆสามสิบปีสามสิบเอ็ดปีอ่ะ
โอ้อย่างนี้เรียกตะกรุดอะไรครับตะกรุดโทน
ตอนที่ไปทำอ่ะพี่พี่พี่บอกว่าอยากได้อาจารย์ผมอยากได้ตะกรุด
อืม
เมตตา
อืม
แต่แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าท่านจารอะไรลงมาให้เรา
อืม
อันนี้คือก็แล้วแต่ว่าเขาจะเรียกหรือหรือว่าทางทางตำหนักลูกศิษย์เขาจะเรียกก็ก็คือตะกรุดโทนนั่นแหละ
อืมอืมอืมจะเป็นสูตรของเขาเลยเนาะ
อ่าแต่แล้ว อ่าใช่แต่แล้วแต่ว่าท่านจะจานอะไรท่านอาจจะจานถ้าพวกพวกมหาอุดมหาตันก็ไปอย่างใช่ไหมหรือจะเป็นเมตตาก็ลงอย่างอะไรเงี้ยแล้วแต่ท่านลงมา
อืม ประสบการณ์อะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่ามาเตือนเราแบบเฮ้ย พูดมาเนี่ยเนาะ
ก็มีหลังพวกรางอาหรณ์อย่างที่บอกเนี่ย
ลางสังหรณ์เหรอ
อ่าบางทีมันขึ้นผื่นขึ้นปุ๊บถ้าผื่นขึ้นผื่นขึ้นหลังเป็นเป็นแผ่นหนาขึ้นมาหรือหรือกุมารกระตุก วันนั้นนะไม่พลาดเดี๋ยวต้องมีไม่มีเรื่องของเราก็มีเรื่องอะไรสักอย่างมาปัญหามาหาเรา
อ๋อเป็นการเตือนเนาะ
ประมาณเนี้ยคือมันต้องการเราอาจจะมีเรื่อง
เป็นวันที่สองนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ยาวไปนิดนึงก็ยังไงพี่ๆหลายๆท่านที่ติดตามศิษย์รุ่นเก่าของท่านพ่อป่องในช่วงปีสามห้าลองไปติดตามคลิปเต็มแล้วกันเดี๋ยวหลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จผมจะลงคลิปเต็มของคุณพี่ท่านนั้นให้นะครับเอ่อไปเช่าตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดทำในช่วงปีสามห้าของท่านพ่อป่องก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก่ามากวันนี้ผมจะไปเอาลูกอมที่ท่านพ่อป่องเนี่ยจานนะครับซื้อที่เขาไว้ในราคา แปดพันห้าร้อย บาทแล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะมีอีกหนึ่งที่นะครับที่ที่ลาดกระบังแล้วกันนะครับเป็น รูปของคุณพ่อเที่ยงน่วมมานาเช่นกัน เป็นลูกอม มีตัวเทาะหนึ่ง สอง สาม สามตัว ตัวนะ หัวท้าย พี่มันมันคือลูกอมอะไรอะพี่
ก็เป็นโรคมหากันเหรอที่เขา
มหากันเหรอ
ใช่ไหม ยก ผมว่าครูเลยปีอะไร
ไหว้ครูปีนี้ใช่ไหม แต่มันจบที่ลายมือนะ ไปอีกที่หนึ่งเลยแล้วกัน ต้องตีรถไปลาดกระบังนะครับ ถือว่าประทับใจนะครับ ลูกจริงเนี่ยสวยมาก คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคุณพ่อป่องน่วมมานาเนี่ยท่านก็ยังเก่งจะหลายรูปแบบ งานศิลปะท่านไม่ว่าจะเป็นตะกรุดลูกอม รูปบูชา เครื่องรางเขี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีราคาเช่นกัน ของทุกชิ้นเป็นงาน handmade ทั้งหมด เป็นของที่มีเสน่ห์ต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ก็เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นอะไร
ได้มาจากอาจารย์ป่องเลยประมาณปีสามหกครับตอนนั้นผมอายุสิบหก
โอ้
ตอนนี้สี่สิบเจ็ดนะครับ
ไปสักกับพ่อป่องตอนอายุสิบหก
ครับผม เขาจะไม่สักให้ครับ
โอ้โห แม่นมาก อ๋อ <laughs> เป็นรูป คุณพ่อป่อง อ่า เป็นรูปคุณพ่อเที่ยงนะครับ แต่ด้านหลังเป็นลายมือคุณพ่อป่อง เรียกว่ายุคต้นเนาะพี่เนาะ มีเคลือบมีอะไรไหม
ไม่มี
ชัวร์นะพี่ ก็คือได้ใบเปล่ามาแล้วก็ไปเลี่ยมเลย
ใช่
อืม เพราะถ้าเคลือบคนละเรื่องเลย หมายถึงเคลือบวิทยาศาสตร์กันน้ำไว้อะคนละเรื่องเลยราคา คือผมก็ต้องประเมินด้วยตัวเองอะเนาะ เนี่ยครับ มันติดกาวครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู เอ่อช่างสมัยก่อนอาจจะเลี่ยมไม่ค่อยเก่งเนาะ มันก็จะมีกาวเนี่ย ดวงหนึ่งดวง สองดวงตรงนี้ สาม สี่ ไอไอกาวพวกเนี้ยเวลาถ้าเราแกะไม่เก่งหรือช่างไม่ดีจริงอ่ะ ขาด พอขาดแล้วราคาไม่ใช่ราคาเดิมละ
เมื่อกี้เช่ากับคุณพี่ท่านหนึ่งไปนะครับ ก็เลยแวะทานข้าวข้างในนะครับ วันนี้เป็นรูปถ่ายคุณพ่อเที่ยงลายมือท่านอาจารย์ผ่อง เป็นยุคต้นนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าหลักหลายๆหมื่นบาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเป็นหลัก ก็ถือว่าเป็นที่ที่สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูวันที่สามนะครับ ว่าผมจะได้เช่าอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วกันนี่นะครับ รูปพ่อเที่ยงต้องมานะ
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ ต้องบอกว่าข่าวร้ายเลยนะครับ หลังจากที่ อืม ไปเช่า รูปพ่อเที่ยงน่วมนานะครับ เป็นยุคต้นเมื่อคืนเนี่ย ก็ ผมตัดสินใจ แกะด้วยตัวเองนะครับ ผมเองก็ ต้องระมัดระวังอยู่นะครับ แต่ว่าเคสเนี่ยผมว่าผมแกะได้อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าพอแกะไปแล้วเนี่ย รูปขาดนะครับ เอาว่าเคสนี้ผมขาดทุนแน่นอนนะครับ แต่ก็ อืม ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ เป็นรูปของคุณพ่อเที่ยงน่วมนาที่เช่ามานะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจแกะนะครับ แล้ว ด้านหลังก็เป็นลักษณะนี้ คือผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่ว่าผมเช่ารูปเช่าพระอะไรต่างๆเนี่ย การประเมินสถานการณ์ของผมเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพพระเครื่องเป็นหลักจริงๆ อันนี้ผมต้องยอมรับจริงๆนะครับ อย่างเช่นรูปใบเนี้ยผมคุยกับเจ้าของว่าพี่ครับรูปมันมีกาวนะ อ่า อย่างน้อยๆเนี่ยพี่ลดให้ผมสัก สี่ห้าพัน ได้ไหมเพื่อผมจะไปลุ้น แล้วก็จะมีช่องว่างมีกำไรในช่วงตรงนั้น ก็ปรากฏว่าคิดว่าแกะได้ก็เลยประเมินในลักษณะแบบที่เห็น แล้วก็ กลับมาถึง รูปขาด <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เนี่ยฮะ มันมาจากความจริงที่ผมได้อธิบายไปนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมพูดในคลิปว่าหนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุมนะครับ เอาตรงๆเนี่ยผมรูปใบเนี้ยผมต้องขายขาดทุน ผมเองก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆไว้นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับลูกค้า ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินไปแล้ว ใช้เงินได้เลย ไม่ว่าจะเก๊ ไม่ว่าจะซ่อม ลูกค้าสามารถใช้เงินได้เลยนะครับ ฉะนั้นก็ขออนุญาตพี่ๆน้าๆหลายๆท่านที่เป็นศิษย์พ่อเที่ยงเนี่ย ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็นะครับ ทำความเข้าใจอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าบางรูปเนี่ยมันติดกาวจริงๆ คือเอาง่ายๆก็ส่งมาให้ผมดูก่อนละกัน จะติดกาวจะอะไรเนี่ย ผมประเมินด้วยตัวผมเองแล้วก็มาคุยราคากันต่างๆนะครับ เนี่ยอย่างเช่นรูปใบเนี้ย ผมให้ดูนะรูปใบนี้ก็ติดกาวนะแต่ผมไม่ช่างแกะนะครับช่างที่มีฝีมือแกะแต่แกะช่างแกะยังไงไม่รู้นะครับแกะให้สวยได้แกะแล้วสวยแกะแล้วใช้ได้ก็ชนะนะครับแต่ถ้าแบบนี้ประเมินแล้วว่าติดกาวเอามาแกะแบบนี้ก็ขายขาดทุนมีแพ้มีชนะนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องเอาเปรียบลูกค้าอยู่ตลอดอันนี้ให้เครดิตพี่ออสก่อนนะครับพี่ออสตะไบทองก็พี่เขาเมตตาแกะให้นะครับพี่ออสตะไบทอง ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยที่เมตตาแบ่งปันคายยุคต้นให้ผมนะครับใครมีแบบนี้ก็ลองส่งมาแล้วกันไม่ว่าจะเป็นลายมือปู่ลายมือพ่อป่องอะไรอย่างเงี้ยลองมาประเมินก่อนบางทีท่านได้มาสามสิบปีแล้วราคาหลักร้อยครับห้าร้อยออกจากบ้านปัจจุบันนี้อาจจะกลายเป็น ห้าหมื่น นะครับหรือไม่ก็อาจจะเริ่มต้นที่ สองหมื่น นะครับก็เดี๋ยวไปดูวันถัดไปแล้วกันว่าผมจะได้เช่าอะไรยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวผมมารวบรวมให้ดูว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยได้เช่าอะไรมาบ้างในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นวันที่สามนะครับของ เอมีดี นะครับก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะครับเรียกให้ไปดูของคุณพ่อเที่ยงน่วมมานาเป็นลักษณะไงแล้วถ้าวันนี้ได้ซื้อเนี่ยผมก็จะถ่ายรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็ให้พี่ได้ดูกันว่ารุ่นพี่ท่านนี้จะเอาอะไรมาขายแล้วก็ผมจะได้ซื้อหรือเปล่าถ้าราคาแพงก็อาจจะต่อรองกันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าได้ซื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีในช่วงปีใหม่ก็ถือกันข้ามปีไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นอะไรยังไงครับ ใบเปล่าหรือติดดามอยู่พี่ใบเปล่านะ
ไม่เปล่า
มันเหมือนชำรุดเดิมนะพี่เนาะ
มันก็เหมือนชำรุดอยู่
ชำรุดเดิมแต่ว่าด้านหลังมันยังแน่นอยู่
เนี่ย บอลด้านหน้ามันก็มีชำรุดมาอยู่แล้วแหละเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ เออ นี่มีกรอบทองด้วย
สองหาเจ็ดกับเท่าไหร่
เขาตีกันเมื่อไหร่พี่เดี๋ยวนี้มือสองอะ
ขายได้แน่ๆนะ พันห้าขายได้แน่ๆ
กำละ
กำละ
คูณเจ็ดก็ถ้ากำละพันก็เจ็ดพัน เจ็ดห้าสามห้าหมื่นหนึ่งประมาณนั้นนะ อันเนี้ย
หมื่นบวกลบ
ต้องเอาไปขายเท่าไหร่บวกกำไรห้าพันเนี่ย เหมือนขายให้ลูกค้าแบบให้เขารู้ด้วยนะว่ามันยังไง
ใช่
แต่ถ้าประกบก็ต้องประกบไม่ติดกัน
ต้อง ต้องต้องวางไว้เฉย
นะ วางไว้ พี่ทำได้ปะ
ทำได้ แต่แต่แต่ว่าต้องหาฟิล์มมาเท่าๆกันหน่อย
จับขอบนะ อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ต้องขายในรูปแบบคนเอาไปใช้ป่ะพี่
ใช่
นะ เพราะว่าด้านหลังยันมันยังติดครบอ่ะ
คนใช้ได้
กรมอู่นี่ฉากนิยมนะพี่นะ
นิยมแล้ว
ผมว่าที่ขายแพงที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นกรมอู่นะที่มีตัวเลขชัดเจนอะว่าแบบ
ผมโอ่ง สวยๆหน่อย
สวยๆก็สองแสนสามแสนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เอาไปขายคนเขาเอาไปใช้แล้วกัน
สวยๆแพง
เออพี่แล้วแล้วแล้วมันเกี่ยวป่ะว่า ด้านหลังอะอ่าด้านหน้าไม่เป็นไรขาดไม่เป็นไรแต่ด้านหลังอะห้ามขาดเกี่ยวป่ะ
เกี่ยวเลยอักขระขาดมันก็ มันก็คนบางคนเขาก็ไม่ชอบเนี้ยอักขระมันหายเงี้ย
อ๋อ ความหมายคือยันขาด
ใช่
อักขระหายอะไรเงี้ยนะ แต่นี้ยังติดครบ
ครบแต่ถ้าชอบสไตล์แบบว่า คลาสสิกคลาสสิกตามธรรมชาติก็ไม่ประกบก็ได้นะถ้าตามยังไงก็คือยังไง
เลยจำเลยนะพี่นะ
ใช่
ก็ลูกค้าคงเอาไปประกบเองแหละถ้าเขาเอาไปใช้ พี่ว่างปะ
ทำไม
ดูของให้ผมหน่อยดิ เขาหลอกผมปะวะ
ทำไม
ตะกรุดพ่อป๋อง
ไม่หลอกหรอก
จริงปะ
หลอกเหรอ ต้องเป็นพ่อป๋องนะ
พี่ดูเป็นใคร
พ่อป๋อง
แท้ไหม
แหม มีด้ายแดง ไปแกะเลยไว้เงี้ยแหละ
อย่างนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
ก็ต้องมี
หมื่นกว่า
หมื่นแปดสองหมื่นอะไรเงี้ยก็ตีคนเดิมอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยซื้อมาแพงนี่หว่าแท้ใช่ปะ
แท้โอ้ดูไม่ได้ ดูนะ
ก็สรุปเนี่ยได้ซื้อรูปลายมือคุณพ่อเที่ยงก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีก็ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองในช่วงจะข้ามปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับเรียกกันว่าฉากกลมอู่นั่นเองนี่นะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องขออนุญาตแจ้งก่อนเวลาผม ไปเจอพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเคยจำได้นะครับว่าพี่ๆบอกว่าเอ่อคุณจะขายรูปใบนี้แสนหนึ่งใช่ไหมด้านหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปประกบเองส่วนด้านหลังเนี่ยยันห้ามขาดอันนี้ผมก็จะจำไว้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเอ่อพี่ๆเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับพอผมได้ความรู้แบบนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเอามาประเมินในการเช่าพระซื้อพระเครื่องเช่าพระเครื่องไว้สะสมด้านหน้าเนี่ยผมประเมินแล้วว่าโอเคเป็นรูปที่ขาดเดิมนะครับจากการที่คุณลุงเนี่ยได้ได้วัตถุมงคลมาในตอนนั้นแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เอาไปเลี่ยมห้อยนะครับก็วางไว้บนหิ้งส่งน้ำพระอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ตัวรูปมีร่องรอยมีการขาดอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ายังเห็นเป็นหน้าพ่อเที่ยงอยู่ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องถ้ายันขาดจะใช้ไม่ได้อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับคือรุ่นพี่ที่เขาเคยพูดไว้เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันจะสำคัญมากนะครับเพราะว่าตัวยันขาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ด้านหน้านะครับชาวต่างชาติที่เขาตามซื้อกันที่เขาตามเก็บสะสมกันเนี่ยเขาจะเอาไปประกบกันอันนี้ผมฟังมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับฉากกลมอู่เนี่ยเป็นฉากยอดนิยมหาค่อนข้างที่จะยากเป็นฉากที่เวลามีการซื้อขายกันเนี่ยผมก็จะเห็นมีตัวเลขที่แพงกว่าชาวบ้านเขาหมายถึงว่าแพงกว่าฉากอื่นนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าฉากอื่นเนี่ยจะถูกหรือว่าฉากอื่นไม่นิยมไม่ใช่นะครับในแต่ละฉากเนี่ยมีความสำคัญมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นฉากหิ้งเต็มแล้วเป็นหมึกบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็แพงกว่ากลมอู่ได้เช่นกันนะครับหรือเป็นเสื้อกล้ามหมึกบิ๊กอะไรเงี้ยก็แพงได้เช่นกันนะครับก็ไม่สามารถเอานำมาเปรียบเทียบกันได้ขาดขาดแบบนี้ก็มีราคาเช่นกันนะครับหลักหลายๆหมื่น หลังจากที่ผมได้เช่ามาในประมาณสักห้าวันเนี่ยนะครับผมได้เช่าอะไรยังไงบ้างลายมือของคุณพ่อป่องทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปด ยี่สิบสาม สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบสองใบนะครับสำหรับยุคปลายนะสี่สิบสองใบ อ่าใบนี้ก็ซื้อมาหลักหมื่นนะ ยุคต้นเทาะหัวแตกก็จะมีราคาหลักสวยๆก็หลักหลายๆหมื่น ลายมือปู่เนี่ยคือลายมือพ่อเที่ยงนั่นเองนะใบนี้นะครับใบนี้ซื้อมาหลายตังค์อยู่ นี่นะครับก็ เดี๋ยวทำคลิปแยกคลิปหนึ่งให้นะครับเป็นฉากกลมอู่ถือว่าเป็นคลิปที่ดีเช่าพระประจำสัปดาห์ของ เอมีดี ว่าได้อะไรบ้างก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน